สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันพุ้นนะ ไก่ย่าง ตำบักแตง สะตอก็มี ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย มา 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 แกงเห็ด บักแตงโม ส้มผัก โอ้ย ซุ่มไปแกงเห็ดกันนะพี่น้อง ก็ไปหาไก่กันนะ เออ ไก่ย่างพุ้นนะ ว่าคักแน่ คักแน่แต่ ตำบักแตงพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ ฝานเองกับมือ สิแซ่บย้อนฝานนี่ละ มา มาพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ ผักแกล้มผักแหนม เพิ่นผักอิหยังนี่ สลัดบ่
คอส
คอสบ่ คอสก็คอส คอส คอส โอ้ย เอาพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกัน โอ้ ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งมุมสูงเด้อบัดนี้ พุ้นนะ โอ้ย คักแน่เลยพี่น้อง พุ้นนะพี่น้องเอ้ย ข้อยให้เจ้ามุมสูงพุ้นนะ คักขนาด เอ้ย แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา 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 ใส่กับกระเบื้องใหม่นี่ เบ้อ ขนาดเลย อย่าบัง อย่าบัง อย่าบังแสงนะจ๊ะ เอาพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้นำแหน่ พุ้นนะ โอ้ย คักขนาดเลย ปูกระเบื้องหน้าบ้านบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง แต่ว่ากินก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ้นละจั่งสิแล้ว นี่ละ ลายกระเบื้องก็ได้ อ๋อ เห็นนะ ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ ช่องน้อยๆ ซอยผลักดันแหน่
คือสิยาวคักแน่เนาะ
โอ้ย เอาพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกัน ไปแล้วละ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้ว